อ่ะคำกล่าวที่ห้าครับ จำนวนที่ขายได้เพิ่มของมีนา อ่ะมีนาขายได้เพิ่มเท่าไหร่มาดูที่มีนาขายได้พันแปดมันเพิ่มจากยอดเดิมพันห้าเพิ่มมาสามร้อยอ่ะงั้นตรงท่อนนี้คือสามร้อยนะ ท่อนนี้คือสามร้อยนะเขาพูดว่ามันเท่ากับจำนวนที่ขายได้ลดลงของเดือนเมษา เมษาขายได้เท่านี้ลดลงมาจากมีนาครับ มีนาขายได้พันแปดเมษาขายได้พันห้ามันก็ลดลงมาสามร้อยเออ เขาถามว่ายอดที่เพิ่มของมีนาเขาพูดว่ายอดที่เพิ่มของมีนาเท่ากับยอดที่ลดลงของเดือน เมษาเออเมษามันก็ลดลงสามร้อย ดังนั้นคำกล่าวนี้ ตกลงเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงลูก จริงเออ แค่ว่าอันนึงมันเพิ่มอันนึงมันลดแค่นี้นะ โอเคประโยคที่ห้าก็เป็นจริงไปละอ่ะต่อไป จำนวนที่ขายได้เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละเท่าใด อ้าวขอโทษ ข้อหกนะจำนวนที่ขายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ของเดือนมีนา จะเท่ากับจำนวนที่ขายได้ลดลงเป็นร้อยละของเดือนเมษามันก็เหมือนเอาค่าของข้อนี้เลยเหมือนเอาค่าของข้อนี้เลยซึ่งข้อนี้มันถูกใช่ป่ะ แต่ข้อนี้มันคิดเป็นจำนวนขวดจริงๆใช่ไหมอันเนี้ยมันคิดเป็นจำนวนขวดจริงๆใช่ป่ะ แต่สำหรับข้อหกมันคิดเป็นร้อยละ อ่ะงั้นลูกมาคิดเป็นร้อยละดูว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่า มีนานะเพิ่มขึ้นมาสามร้อยเพิ่มมาจากไหน มีนา มันก็เพิ่มมาจากกุมภางั้นต้องเทียบกับกุมภาครับสามร้อยเนี่ยมันเพิ่มมาจากพันห้ามันต้องเทียบกับพันห้าครับ ดังนั้น อันนี้นะอันนี้นะ เพิ่มสามร้อยโดยเทียบกับยอดเดิมพันห้าครับ แล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอันนี้เพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขาบอกว่ามันจะไปเท่ากับยอดที่ลดลงของเมษาเมื่อคิดเป็นร้อยละ เมษาลดลงสามร้อยเหมือนกันเนี่ย จากพันแปดเหลือพันห้าลดลงสามร้อยแต่มันลดลงมาจากพันแปด ตรงนี้จึงต้องคิดเทียบกับพันแปด โอเคไหมลูก งงๆไหมครับ ยอดที่ลดลงของเมษา ต้องเอาสามร้อยไปเทียบกับพันแปด เออเพราะฉะนั้นไม่เท่ากันแน่ๆเพราะเมื่อกี้สามร้อยเทียบกับพันห้าแต่คราวนี้สามร้อยเทียบกับพันแปด เนี่ยลูกดูแค่นี้ก็รู้แล้ว ยังไม่ต้องตัดเลขคิดเลขก็ได้ก็รู้แล้วมันไม่เท่ากันแน่ๆ เพราะอันนึงสามร้อยส่วนพันห้าอีกอันนึงมาสามร้อยส่วนพันแปด มันไม่เท่ากันแน่ๆ อ่ะโอเค ตรงนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์ตัดไปสามหนึ่งสามสามหกสิบแปด นะลูกจะเหลือร้อยกับเหลือหกใช่ไหมครับแม่สองตัดแม่สองไปตัดตัดร้อยได้ห้าสิบแม่สองไปตัดหกได้สามลูกจึงเหลือมาห้าสิบส่วนสามแล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ ห้าสิบตั้งสามหารอ่ะ คือเรากำลังจะทำจาก เศษเกินให้เป็นจำนวนคละครับ สามหกสิบแปดเหลือเศษสอง เพราะฉะนั้นมันจึงเท่ากับสิบหกเศษสองส่วนสามครับ เนี่ย เมษาลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์คือสิบหกเศษสองส่วนสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีนาเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์มันคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันครับ แต่ข้อหกคำกล่าวประโยคหกมันพูดว่า ค่าการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงเนี่ย ของสองเดือนนี้ มันเท่ากัน งั้นคำกล่าวนี้จึงผิดไป ลูกงงงหรือเปล่าครับ งงกับข้อนี้ไหม ไม่งงนะ อ่ะ ต่อไปข้อเจ็ดเนาะยอดที่ขายได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละของกุมภาโอเค ของกุมภานะ กุมภามันต้องเทียบกับเดือนก่อนหน้าคือมกรา กุมภาขายได้พันห้า เดือนก่อนขายได้พันสองมันจึงเพิ่มขึ้นมาสามร้อย โดยเพิ่มมาจากไหนเพิ่มมาจากพันสอง ดังนั้นการคิด การเพิ่มเป็นร้อยละของเดือนกุมภาลูกต้องเอาสามร้อยไปเทียบกับพันสองเออ เห็นครับ นี่เอาสามร้อยไปเทียบกับพันสองเนาะ แล้วอยากได้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ลูกก็คูณร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ศูนย์ศูนย์ตัดไปสามหนึ่งสามสามสี่สิบสอง สี่ไปตัดร้อยยี่ห้าสี่หนึ่งร้อยลูกจึงได้ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ ต่อไปเขาบอกว่ามันจะไปเท่ากับ จำนวนที่ขายได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละของพฤษภา งั้นเดี๋ยวไปคิด ของเดือนพฤษภา <coughs> ไปคิดของเดือนพฤษภากัน <coughs> พฤษภาขายได้พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะโดยมันเพิ่มขึ้นมาจากเดือนก่อนหน้าคือเดือนเมษาเมษาขายได้พันห้า งั้นมันเพิ่มขึ้นมาสามร้อยเจ็ดสิบห้า โดย สามร้อยเจ็ดสิบห้าที่เพิ่มนี้เพิ่มมาจากพันห้า จึงต้องเทียบกับพันห้าโอเคนะ ยอดขายที่เพิ่มขึ้นของพฤษภาสามร้อยเจ็ดสิบห้าไปเทียบกับ ยอดพันห้า นะครับแล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเค คนท่องแม่ยี่สิบห้าได้ก็ว่าไปนะครับหรือว่าไม่เป็นไรอันนี้มันพอดีมันมีศูนย์ศูนย์ให้ตัด ครูตัดศูนย์ศูนย์นะ ลูกจะเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้าหารด้วยสิบห้าใช่ป่ะ อ่ะ คิดเลขให้ดูตรงนี้นะ ถ้าลูกท่องแม่สิบห้าไม่ได้ ลูกก็เอาแม่ห้าแล้วก็แม่สาม ซ้ำไปโอเคป่ะ แต่ถ้าท่องได้สิบห้าสองสามสิบ สิบห้าห้าเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตกลงเท่ากันครับ เลขเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ดังนั้นข้อความเจ็ดจึงถูกต้อง นะเจ็ดข้อความเจ็ดข้อความมีผิดอยู่ ข้อความหก ข้อความสี่ตกลงผิดไปสอง นะครับ เจ็ดข้อความผิดไปสองแปลว่าถูกห้าข้อความ สรุปถูกต้องห้าข้อความครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ ถูกต้องห้าข้อความ คำถามข้อนี้มันถามว่ามีถูกต้องกี่ข้อความ โอเคนะ